นี่คืออีนางการ์ตูนนะคะ เป็นแม่ที่แบบดุมาก หวงลูก overacting นิดนึง เวลาทำความสะอาดเขาก็คือต้องใส่หนอนในรังเขาใน ถ้วยอาหาร ให้เขาสนใจหนอนมากกว่า แต่ก็มีบ้างที่เขาแบบ สนใจสิ่งที่เรากำลังขยับเขยื้อนในรังของเขา เหตุผลที่ต้องเก็บขี้เลื่อยสกปรกตลอด เพราะว่าแมลงมันจะมาไข่แล้วเป็นหนอน แล้วก็มันก็จะทำให้ มีอันตรายกับลูกเม่นได้ แต่ถ้าจะเอาไปล้างเลยก็ไม่ได้ เพราะว่าแม่เม่นมันก็จะทำร้ายลูกเม่นได้เหมือนกัน ของเพชรก็จะใช้วิธีกรณี จูงความสนใจด้วยหนอนนกนะคะ ใส่หลายๆรอบ ยิ่งเกิดใหม่ๆวันแรกๆก็ ใส่ไปแบบเอาชนิดแบบให้กินกันไปเลยข้างหนึ่งนะคะ แต่ก็ ไม่เห็นตัวไหนที่ว่ามีปัญหานะคะ ไม่เห็นตัวไหนที่จะตายนอกจากมันไม่เลี้ยงลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับ คนที่ว่าเพิ่งเลี้ยงใหม่ๆอะค่ะ ก็แนะนำนะคะ ว่าอาจจะมีลูกเม่นอยู่ตอนนี้ แต่ว่าไม่รู้ว่า จะทำยังไงกับพวกแมลงหรือว่า จะทำยังไงกับ การกำจัดกลิ่นนะคะ แล้วก็ ทำยังไงกับแม่เม่นจะคาบตัวลูก คาบบางทีคาบไปคาบมาคาบหูแหว่งคาบขาหลุดจนตายก็มีนะคะ มันยังไงก็ล้างไม่ได้อยู่ดี มันก็จะเป็นในกรณีเนี้ยค่ะ เขาจะเป็นอย่างเงี้ย เขาจะมาสำรวจก่อน มาทำอะไรกรงเขา เสร็จ มันก็จะ มีงับบ้าง แล้วก็วิ่งชนก็มีนะคะ แต่ถ้าเป็นในกรณีแบบวิ่งชนอย่างเงี้ย ก็จะใช้ช้อนดันมันเนี้ย ดัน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  คือไม่ให้โดนตัวลูกเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าโดนปุ๊บก็จะผิดกลิ่นปั๊บ ตอนนี้มันนิดนึงนะคะ ก็คือหนอนหมด เห็นไหมคะ หนอนหมด หนอนหมดปุ๊บ เติม มันบ้านะคะ ตอนมันบ้านะคะ ก็ ขยำสิ่งสกปรกที่เขี่ยๆเมื่อกี้ทิ้ง แนะนำนะคะ ก็ให้เก็บพวกสิ่งสกปรกอะค่ะ ทุกวัน เพราะว่า แมลงเยอะ แต่ถ้าแมลงน้อยก็ไม่เป็นไร สำหรับคนที่ว่าแมลงเยอะๆ ก็ต้องเก็บ
โอ้โห สีเปิ้ลมาก็ชั่ว
ก็ไม่ต้องเก็บหมดนะคะ เก็บสิ่งแต่ว่าไอ้ที่มันสกปรกเป็นซอกเป็นมุมที่แมลงมันชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามเก็บหน่อยเห็นไหมคะ พอเขาก็จะมาสนใจมือเพชรอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็หัดพยายามสังเกตนะคะ ว่าลูกเม่นตัวไหนยังกระดุกกระดิกอยู่บ้าง ตัวนี้นอนนิ่งเป็นอะไรหรือเปล่าเคาะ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  อ่ะขนาบขนละ แสดงว่ายังโอเค ยังไม่เป็นอะไรเคาะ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  ให้กระตุ้นเขานิดนึงนะคะ เคาะเคาะ โอเค แล้วเราก็เอาขี้เลื่อยอะค่ะ คราวนี้ก็เสร็จขั้นตอนละ ขั้นตอนเก็บพวกสิ่งสกปรกทุกวันที่ว่าเราต้องเอาไปทิ้ง แล้วก็ขี้เลื่อย เหมือนกัน ขี้เลื่อยก็ห้ามโดนตัวลูกมันเหมือนกัน ที่ว่าทำคลิปตรงนี้ขึ้นมา เพราะว่ามีลูกค้ามาถามเยอะ คนที่ว่าเพิ่งเคยเลี้ยงมือใหม่หัดเลี้ยง เมื่อก่อนเพชรหัดเลี้ยงใหม่ๆ เพชรก็ โอ้แม่เม่นทำร้ายลูกเม่น กินลูกเม่น ก็ร้องเป็น 2-3 ชั่วโมงเหมือนกัน แต่เดี๋ยวนี้ทำใจ เพราะว่าถ้าเป็นแม่เม่นมือใหม่นี่ก็คือทำใจไปเลยค่ะว่า เขา ถ้าเขาเลี้ยงลูกก็คือโชคดีไป ถ้าเขาไม่เลี้ยงก็คือ ถือว่า เอาใหม่ ครั้งหน้า แต่ส่วนใหญ่นะ คอก2เขาก็จะเลี้ยงนะคะ แต่ถ้าแบบมีพฤติกรรมกินลูก คอก2ก็ยังกิน ก็ยังสไตล์เดิม ก็ กินทุกคอกแน่นอนชัวร์ อ่ะ อีการ์ตูนเสร็จแล้วนะคะ อีการ์ตูนเสร็จแล้วก็ เรียบร้อย ก็หมั่นดูขวดน้ำเติมนะคะ เพราะว่าบางทีขวดน้ำมันไม่ได้มาตรฐาน มันก็จะรั่ว รั่ว รั่วเสร็จ มันก็จะหยดใส่ขี้เลื่อย แล้วก็ทำร้ายลูกเม่นได้เหมือนกัน เป็นปอดบวม อันนี้ก็คือเอามาให้ดูในกรณี แม่ อายุทั้งหมด เกิดลูก เกิดวันที่ 21 วันนี้วันที่1 มีนาก็ 2 อาทิตย์แล้ว โอเค เราไม่ต้องรบกวนแล้วนะ เราทำเสร็จเรียบร้อยละ ทำอย่างนี้เป็นประจำ เขาก็ชินของเขาเอง เขาก็รู้แล้วแหละว่า เนี่ย เราต้องเก็บสิ่งสกปรก เขาก็ไม่ค่อยอะไรกับเรามาก แต่ถ้าแบบ ใหม่ๆอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะมีบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดันถ้วยอาหารมานิดนึง เพราะว่ากลัวทับลูกตายนะคะ โอเค เสร็จ